เปิดชื่อนักเตะรายแรกที่เซอร์จิมแรดคลิฟเสนอชื่อที่จะดึงมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกแถลงการตกลงขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุด Football Transfers รายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟได้เริ่มแผนงานเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องการเสริมทัพเพื่อยกระดับฟอร์มการเล่นของปีศาจแดง โดยตั้งเป้าหมายที่จะคว้ารายานเชอร์กีกองกลางตัวรุกฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีของโอลิมปิกลียงมาสู่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในปีหน้า สำหรับเชอร์กีสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุกปีกซ้ายและปีกขวาเขาลงเล่นให้ลียงไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า นัดซัดไป สิบสี่ ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์ โดยเขาเหลือสัญญากับลียงถึงปี สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าค่าตัวจำนวน ยี่สิบห้า ล้านยูโรน่าจะเพียงพอที่จะทำให้ลียงยอมปล่อยเขาออกจากทีม